ป่าเอาหลานบอกว่า
ตอนนี้ลง YouTube ฮะ
เอาหลานพาหลานเป็นย่าน เบิ่งว่ากันหัวหลานจะอีมุกกันนั่งเล่นกีตาร์เซ้ยพามันก็ตกข้างนึงเนาะแอลมัน
สวัสดีค่ะมาเด้อมา เบิ่งเด้อนี่อีหลีด
แวะจิ้งหรีด
บ้านเฮามันเป็นจังซี่ล่ะนี่มื้อคืนไปหามาพี่น้องหลายหลาย กำลังแวะขี่จิ้งหรีดอยู่
ไปคราวเดียว
ไปเขาเดียวเลยนี่พี่น้องมันออกหลายแห้งผู้ใดกินเป็นบ่เนี่ย เอาแวะมาแต่ละ แต่ละแล้วคุณ นั่งกันยัง
<laughs>
แวะซอยกันมันหลายเนาะแวะบ่เบิดนี่นี่ นี่เฮ็ดจังได๋สิกินเบิดไหม
ไปยินบ่กันสิไปตลาดแล้วเอิ้นยายเด้อเออ
มื้อ คืนนี้สิไปอีก
อืม
คืนนี้เฮาก็สิออก
เออคืนนี้ว่าสิไปหาอีก
ข้าแต่ไปบุญเด้มันก็ได้
โอ้ยแต่บ่นั่นหลายอีหลี
ไปส่องน้ำป่าพูน
ต้องไปเถอะๆมาแหล้วเนาะ
เอาบ่เพิ่นไปส่องยายเวิร์นพู้น
คนหลายๆว่ามันบรรยากาศ มาแล้วนะเขายาย เร็วมาแวะอีหลีนะเขานี่
ยินทีแล้วก็พับแต่เสือเล่าเรือแต่เสือเออแล้วก็ตา
เออภาพแล้วก็ลื้อแล้วก็พับแล้วก็ลื้อวะสิพับจังไหนเดี๋ยวก็ลื้อเดี๋ยวก็
เรา
นี่อยู่มีผ้าม่านตัดไปอยู่พุ่นตัดแต่ผ้าม่านเบิดมื้อเบิดเว็น
ทิ้งเบิดแล้วประมาณ ไม่เหลือดอก
ตัดยังไปรื้อหาเพิ่นไปรื้อหามื้อนั้น
ได้ยินบ่คันสิไปละเอิ้นยายเด้อ
อืม
ให้เห็นคนแก่ด้วยลูก
ไปละตินั่นไปละติ
นี่ต้องไปซ่องย่ำคืนเลยนี่พี่น้องไปซ่องย่ำคืนเอาได้นี่ค่ะนี่
ไปแล้ว
ไปซองไปไต่
บ่ซอยกันแหวะแน่
โอ้เนี่ยเอาพิษนี่เอาวิธีเอาขี้ออกนี่เอามาหักต้องหักหัวนี่ค่ะหักหัว แล้วก็นี่เอาขี้มันออกนี่อ่ะคุณยายมาแล้วคุณยายมาช่วยแล้ว
มา
ว้าว
อ่ะช่วยอีกแรงหนึ่งแล้วเอามาอย่างนี้ทางนี่ ฮะ
เอามาใส่เหรอ
อ๋อเนี่ยเอาใส่นี่
พี่
คุณยายแบบเป็น
เออ นี่คุณยายแวะเป็นบ่ล่ะนี่
สามแม่ลูก สามแม่ลูกมุก ต้องเอาไป
เออ
ดึกวิดีโอไว้ด้วยนะ เออเสือคืองามแต่ว่า
อืม เอาแวะ
เอายายแวะจังไหนแวะเบิ่ง
อุ้ยกำเลย
แวะวางหันกำแล้วก็บีบบีบโอ้
ก็สิแสบเนาะ
กำแล้วก็คั่นคั่น
เอาสอนแม่ตัวแม่ แม่แวะถูกป่ะ
โอ้ยายเอา อ๋อยายเห็นว่าเป็นดอกนั้นอันนี้ออกเบิดแล้วบ่ต้อง
ขี้
ใครออกเบิดเลย มึงน่ะเราก็ดึงดักหางมันออกบ่ยายบ่ต้องเฮ็ดดอกบ่ต้องเฮ็ดดอกไปนั่งไป เราไปดึงหางมันแล้วก็ดึง นั่นไข่มันออกเบิดบ่ ต้องเฮ็ดดอกยายไปนั่งไป
เฮ็ดเลยว่าไง
บ่ได้กลัวขึ้นหมู่
ของเลย
บ่ได้ครัวนี่เดี๋ยวสิแบ่งไปไว้ให้เขานำ เอาคนนำคนละครึ่ง บัดซั้นมันก็เละว่าเฮ็ดจั่งซั้นซะพอมื้อนั้นเอาไปทอดเละเบิดให้ยายเพิ่นก็เฮ็ดเอาเฮ็ดเอาเด้ นี่เขาหักหัวมันจังมื้อนี้เนี่ยนี่หักหัวมันนี่มันก็สิมีเส้นอยู่นี่ขึ้นมานี่ นี่เขาก็ดึงขึ้นมานี่นี่ ไข่มันจังบ่ออก